สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถครอบครัวรถอเนกประสงค์หนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้น่าสนใจมากๆนะครับรถปี สองพันสิบ นะครับ Proton Elona นะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวรถอเนกประสงค์เป็นให้ท่านได้แน่นอนนะครับคันนี้รถปี สองพันสิบ นะครับสภาพสมบูรณ์สวยงามพร้อมใช้นะครับตัวนี้ใช้งานสองระบบนะครับแต่ไม่ได้ใช้แก๊สเลยนะครับใช้แต่น้ำมันล้วนอย่างเดียวเพิ่งติดแก๊สมานะครับเอาเป็นว่าคันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงแล้วก็ติดประกันชั้นหนึ่งด้วยครับภาษีไม่ขาดเอกสารพร้อมโอนถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับสมบูรณ์สวยๆแบบนี้ใครหาไว้ใช้งานลองเช็คลองชมดูได้เลยนะครับความอเนกประสงค์ของรุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจครับภายในเบาะหนังนะครับจากโรงงานสภาพสมบูรณ์ครับน่าใช้ใครหาไว้ใช้งานไปดูรถทดลองขับได้เลยนะครับอยู่ที่พระรามสองนะครับภายในกว้างขวางนั่งสบายแน่นอนนะครับมีเบาะสามแถวมีแอร์สามแถวเย็นทั่วถึงห้องโดยสารนะครับภายในถือว่าใหม่มากๆนะครับเจ้าของดูแลไว้อย่างดีนะครับนี่ครับเบาะแถวที่สามน่านั่งนะครับลองชมดูได้เลยนะครับมีที่วางแก้วมีแอร์อยู่พร้อมนะครับใครสนใจเอาไปใช้งานนะครับรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เบาะออกแบบมาได้มีความอเนกประสงค์สุดๆนะครับเบาะพับได้เยอะมากๆนะครับหลากหลายลองชมดูหน้าว่าจะพับได้แบบไหนครับนี่ครับพับเข้าไปแบบนี้ครับรวมเป็นแถวที่สองก็พับก็ได้พื้นที่กว้างขวางครับสายช้อปปิ้งค้าขายท่องเที่ยวโอ้สวยงามครับแบบนี้กว้างมากครับจะนอนจะนั่งจะเล่นได้หมดเลยครับลองชมดูได้สนใจหาเอาไว้ใช้งานนะครับพับได้แบบนี้เลยนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเจรจาต่อรองทดลองขับกันดูเลยนะครับต้องบอกว่ากว้างจริงๆครับน่าสนใจมากๆนะครับใครที่ชอบทรงนี้แนวนี้นะครับช่วงนี้แคมปิ้งมาแรงนะครับไม่ต้องไปเช่านะครับนี่เลยครับนอนนี่ได้เลยครับขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับนี่กระบอกก็พับวางของได้หลากหลายครับขึ้นอยู่กับว่าสมาชิกสนใจและชอบพร้อมแบบไหนนะครับคันนี้ศึกษาหาข้อมูลได้นะครับในแฟนเพจแฟนคลับของ Proton Club นะครับยังมีคนที่นิยมใช้อยู่เยอะแล้วก็มีอะไหล่ครับมีอู่เฉพาะมีศูนย์นะครับนี่เลยครับสนใจเอาไปใช้งานห้ามพลาดนะครับมือเดียวป้ายแดงครับนี่ครับกว้างขวางนั่งสบายครับลองชมดูก่อนนะครับสำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้านะครับนอนดูทีวีก็ได้นะครับนั่งดูทีวีก็ได้นะครับลูกสบายแน่นอนเลย <laughs> บอกแบบนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่นั่งหน้าครับลูกนั่งหลังนี่นะครับไว้รับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะครับจะเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปกันได้หลายคนไปกันได้ทั้งบ้านนะครับอย่างน้อยได้แล้วแน่นอนคือเจ็ดท่านนะครับเดินทางได้โอเคนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับสนใจจริงลองศึกษาเพิ่มเติมถ้าชอบพร้อมไปดูรถก็ไปทดลองขับนะครับสภาพสมบูรณ์สวยๆครับมือเดียวป้ายแดงรับประกันว่าใหม่แท้นะครับไปดูรถได้เลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับใครสนใจเน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับสำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้าถ้ามีข้อมูลผิดพลาดไปต้องขออภัยนะครับคลิกชื่อคลิปอ่าน